Nillaya Tarot นะคะ และนี่คือสถานการณ์ความรักแนวโน้มความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาหรือราศีกรกฎในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก อย่าลืมสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะ เราไปเช็คนะคะ Energy พลังงานให้กับกรกฎกันว่าตุลาคมจะเป็นอย่างไรบ้าง Knight of Cup ว้าว นี่ก็คือ Energy ของกรกฎเองนะคะ ช่วงนี้จะมีในเรื่องของเออความมีเสน่ห์นะคะ แล้วก็การที่จะ มีคนมาหยิบยื่นความรักนะ หรือว่าคุณอาจจะไปหยิบยื่นความรักให้กับใครสักคนหนึ่งนั่นเองนะคะอืม Energy ของธาตุน้ำมาเต็มเลย มีนกรกฎพิจิกนั่นเอง Two of Wands แล้วก็อยู่ในช่วงของการ ตัดสินใจด้วยนะ ในการที่จะตัดสินใจในเรื่องของทางเลือกเข้ามานะคะ Queen of Cup คุณน่าจะเป็นคนที่มีจิตใจดีแล้วก็อ่อนโยนมากๆเลยนะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟในเรื่องของความรักด้วยนะคะอืมเป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่ได้ดีมากๆ ทีนี้คุณจะต้องเลือกอะไรนะคะ ก็มี energy ที่เข้ามานะ คุณอาจจะต้องเลือกระหว่าง คนที่นะคะ เขาดู เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักความดูแลเอาใจใส่ คล้ายๆกับคุณนี่แหละ กับอีกคนนึงนะคะ เขามี energy ของธาตุดินนะ นั่นก็คือพฤษภกันย์มังกรนั่นเอง คนนี้ดูจะมีความเฉยนิ่งนะคะ แล้วก็แบบเดาไม่ถูกว่าเขาคิดอะไรนะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่า ตอนนี้เขากำลังวางแผนที่จะเตรียมการทำอะไรสักอย่างหนึ่งด้วย The Devil เนี่ย คุณน่าจะอยู่ในช่วงของความรู้สึก fall in love นะคะ แล้วก็ความรู้สึกถึง อาจจะตกหลุมรักนะ หรือว่าหลงรักใครสักคนหนึ่งนะคะ แต่ก็แน่นอนจะต้องมี ใครสักคนหนึ่งแหละใน บรรดาคนที่เข้ามานะคะ ที่เขาก็มีความรู้สึกหมกมุ่นถึงคุณเช่นกันนั่นเอง ต่อไปนะ เดี๋ยวเราจะไปดู energy ของ เขาคนนั้นกันบ้างนะคะ ซึ่ง ถ้ามีมากกว่าหนึ่งคนก็คงจะต้องจับดูนะว่าเป็น energy ของใครกันแน่ เขาคนนั้นนะคะ Nine of Pentacles คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่แบบ ดูแลตัวเองได้ดีมากๆเลยนะ เป็นคนที่อาจจะมีความมุ่งมั่น ความสามารถในการที่จะพัฒนาตัวเองนะคะ ในเรื่องของการงานการเงินต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมุ่งโฟกัสในเรื่องของการงานการเงิน ก็เป็น energy ของ คนที่ ใช้ชีวิตนะคะ อยู่ได้ด้วยตัวเอง สามารถยืนอยู่ได้ด้วยตัวเอง ที่จะไม่ต้องถึงแม้จะไม่พึ่งพิงผู้ใดเขาก็อยู่ได้อย่างสบายนะคะ อาจจะตอนนี้ก็อาจจะมีพร้อมแล้วละทรัพย์สินเงินทองนะคะ หรือกำลังจะมีก็แล้วแต่ และ เขากำลังรอในเรื่องของความรักเช่นกัน Ten of Wands ที่เพราะที่ผ่านมาเขาค่อนข้างเหน็ดเหนื่อยนะ เขาอาจจะทำงานหนักมามีภาระหน้าที่เยอะแยะมากมายก่ายกอง ยุ่งอีรุงตุงนางดูเหมือนว่า เวล่ำเวลาเขาไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะคะ Queen of Swords Energy ของธาตุลมมิถุนตุลกุมนั่นเอง เป็นคนที่ตัดสินใจอะไรเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดนะคะ อาจจะดูแบบเหมือน เป็นคนที่ ถ้าคิดจะทำอะไรแล้วก็ทำให้สำเร็จนะคะ แล้วก็แบบเหมือนถ้า อาจจะมีคำพูดที่ตรงไปตรงมานะคะ หรือว่าอาจจะเอาแต่ใจนิดหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะมีวิธีการต่างๆ จิตวิทยานะคะ ในการที่จะดีลกับคน นะ เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะ The Magician มีความรู้ความสามารถทักษะอะไรสูง นะคะ มีอาชีพการงานที่ดี Two of Swords แต่ตอนนี้เขาก็กำลังกังวลบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของทางเลือกในชีวิตนะคะ การที่จะตัดสินใจบางอย่างในชีวิตเหมือนกัน นะอาอาจจะเป็นการตัดสินใจที่ว่า จะเลือกใครสักคนหนึ่งหรือว่าจะตัดใครสักคนหนึ่งอะไรแบบนั้น เอาละนี่ก็คือนะคะในส่วน energy ของเขา ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูสถานการณ์และแนวโน้มกัน ว่า กรกฎ สถานการณ์แนวโน้มความรักในช่วงนี้จะต้องเจออะไรบ้าง The Fool เรื่องราวของการเริ่มต้นใหม่ๆ การใช้ชีวิตอิสระนะคะ การที่จะปลดปล่อยอะไรบางอย่าง Knight of Swords มีในเรื่องของความ ใจร้อน ความ โกรธ นะคะ หรือว่าการใช้คำพูดไม่ดีอะไรบางอย่างนะ Wheel of Fortune โชคชะตาที่มีการเปลี่ยนแปลงหมุนเวียนเปลี่ยนไป Knight of Pentacles การที่มีคนแบบ ออยู่นิ่งเฉยเพื่อที่จะพิจารณาไตร่ตรองนะคะ Nine of Swords มีในเรื่องของความเครียดคิดมากวิตกกังวลเข้ามาด้วยนะคะ อาจจะมีคนนอนไม่หลับได้นะที่นี้ The Moon ในเรื่องของความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจ นะหรือว่าความไม่ค่อยแน่ใจความลังเลสงสัยอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงต่างๆ Six of Swords การที่ การเดินจากไปหรือมีเรื่องเรื่องของระยะทาง หรือเรื่องของการเดินทางเข้ามานะคะ Hangman ความนิ่งเงียบเฉยเงียบงันต่างๆ The Devil การตัดไม่ขาด ความสัมพันธ์ที่มีลักษณะเป็น Toxic Five of Wands Five of Swords นะคะมันมีปมประเด็นความขัดแย้งบางอย่าง เอาละนี่ก็คือลองไปดูซิว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรดูเหมือนว่ากรกฎนะคะ อาจจะอยาก หลุดพ้นหรือว่า ดึงตัวเองออกมาจากปัญหาทั้งปวงนะแล้วก็อยากใช้ชีวิตอิสระอยากที่จะมีการเดินทางหรือเริ่มต้นใหม่ๆให้กับตัวเองแต่ตอนนี้คุณอาจจะยังไม่รู้นะว่าเออมันจะเป็นไปในทิศทางไหนอะไรเงี้ยแต่ณตอนนี้เราเราต้องไม่อยากที่จะยึดติดกับอะไรมากมายนะคะเพราะว่ารู้ว่าการที่ยึดติดหรือแบกรับอะไรไว้มันค่อนข้างที่จะทุกข์ทรมานพอสมควรนั่นเอง กับเรื่องราวของความรักที่ผ่านมาน่าจะมีเรื่องไม่เข้าใจกันการเอาแต่ใจการที่มีการใช้คำพูดนะ ไม่ดีต่างๆแล้วก็ใช้อารมณ์ทะเลาะเบาะแว้งที่เป็นเช่นนั้นอาจจะเป็นเรื่องของโชคชะตาที่ทำให้ต้องเป็นเช่นนั้นนะคะการที่มันอาจจะต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนั่นเองคนที่คุณดิวด้วยอาจจะดูเฉยนิ่งกับคุณนะเขาอาจจะไปอยู่ในพื้นที่ของตัวเองทำอะไรโดยที่ ไม่ให้คุณได้รับรู้หรือว่า วางแผนอะไรบางอย่างนะคะแล้วคุณก็ไม่รู้เลยว่าเขาคิดอะไรอยู่ นะทำให้คุณเนี่ยบางคืนถึงกับนอนไม่หลับเลยทีเดียวประมาณว่าเออเขาคิดอะไรเขาทำอะไรทำไมเขาถึงนิ่งเงียบใส่เรานะคะเขาโกรธหรือเปล่าหรือว่าเขาต้องการอะไรนะคะทำให้คุณแบบมึนงงสับสนไปหมดนะ The The Moon เนี่ยนะแล้วคุณก็อาจจะคิดว่า เขามีคนอื่นหรือเปล่าเขามีใครไหม หวาดระแวงสงสัยเขา เชื่อใจได้ไหมนะคะ คนคนนี้อาจจะมีในเรื่องของระยะทางกับคุณก็ได้นะคะแล้วก็ทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดมากพอสมควรเลยทีเดียวตัวคุณเลยตั้งใจที่อยากที่จะแบบ move on อะ Six of Swords ไม่อยากอยู่ในสถานการณ์ตรงนี้ละนะคะ แต่มันก็รู้สึกอึดอัดสับสนเนาะ จะรออยู่ในสถานการณ์ตรงนี้ มันก็รู้สึกเครียดหรือว่าอยากที่จะ เดินทางไปหาเขาเลยในกรณีที่แบบสมมติอยู่ไกลก็อาจจะแบบเออออกเดินทางไปดูซิว่า ตกลงเรื่องราวความเป็นจริงมันจะเป็นอย่างไรนะคะหรือว่าในส่วนของอะไรล่ะ อยากที่จะ move on ในลักษณะที่โอเคเริ่มต้นใหม่กับตัวเองก็แล้วกันจบจบคือค่อนข้างที่จะหงุดหงิด นะ ส่วนเขาเองก็ยังคงนิ่งเฉยนะคะจากที่เคยเฉยแล้วเนี่ยการนิ่งเฉยของเขาเนี่ยเป็นลักษณะที่แบบเหมือน ต่างคนต่างอยู่ก็จริงนะแต่เขาอะก็ยังมีคุณอยู่ในหัวนะคะยังคิดถึงเรื่องราวของคุณแต่ก็ไม่แสดงปฏิกิริยาใดๆนะคะยอมอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง นะคะถึงแม้อาจจะรู้สึกอึดอัดหรือเขาอึดอัดกับสถานการณ์ความสัมพันธ์แบบนี้ก็ได้นะคะที่แบบ ด้วยเหตุผลอะไรของเขาบางอย่างที่เขารู้สึกอึดอัดส่วนตัวคุณน่ะคุณมีความรู้สึกว่าไอ้เรื่องราวเก่าๆที่เป็นแบบความรักความสัมพันธ์มันคุณรู้สึกตัดขาดยากนะบางคืนคุณก็นึกถึงเรื่องราวที่คุณกับเขาเคยอยู่ร่วมกัน และมีความสุขต่างๆอะไรแบบเนี้ยมันก็เลยทำให้แบบ คุณมีความรู้สึกว่าอยากที่จะ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกประมาณว่าอยากจะตัดก็ตัดแต่บางทีไอ้ความทรงจำมันก็หวนเข้ามาอีกแล้วอะไรแบบนี้นะคะก็เลยทำให้คุณตัดขาดไม่ได้แล้วจะมานั่งคิดถึงเขามันก็ ทุกข์มันก็มีความแบบไม่สบายใจอะไรแบบนั้นนะคะคุณก็เลยมีความรู้สึกว่า อึดอัดกับตัวเองแล้วก็ สาเหตุที่คุณกับเขาเป็นเช่นนี้นะคะมันมีสาเหตุเยอะแยะมากมายมีอาจจะมีคนอื่นเข้ามาวุ่นวายประมาณว่ามามีอิทธิพลต่างๆนะคะหรือว่ามาไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์นี้นะแล้วก็ความมีอีโก้ต่อกันความมีอีโก้ในลักษณะที่ว่าโอเค เธอทำผิดเธอไม่คุยฉันไม่คุยอะไรแบบนั้นนะคะแล้วก็แบบ มีความขัดแย้งกันอยู่นะคะบางทีก็แบบ เป็นความขัดแย้งที่ทำให้รู้สึกอึดอัดนะแล้วก็มีบางคนก็คือหายเงียบไปเดินออกไป แบบไม่บอกไม่กล่าวอะไรแบบนั้น ก็ได้นั่นเองเอาละนี่ก็คือในสถานการณ์และแนวโน้มในช่วงนี้ เดี๋ยวต่อไปนะคะเราจะไปดูข้อความในใจของเขากันบ้างว่า เขามีข้อความอะไรที่อยู่ในใจ You have no idea how hard it was to let you go. เธอไม่รู้หรอกว่ามันยากแค่ไหนที่จะปล่อยเธอไป Please forgive me for being immature. ได้โปรดยกโทษให้ฉัน ในเรื่องที่ฉันทำตัวเหมือนไม่โตไม่รู้จักโตอะไรแบบนั้นนะ My heart has been revealed. I can't hide it anymore. บางทีฉันก็อยากเปิดเผยความในใจนะไม่อยากเก็บซ่อนมันไว้ละ เพราะว่าลึกๆในใจของฉันก็คือ I secretly admire you ฉันแอบชื่นชม เธออยู่ในใจเสมอ I feel so overwhelmed right now. Please just leave me alone. แต่ตอนนี้ฉัน รู้สึกหลายๆอย่างมันถาโถมจนอยากที่จะอยู่คนเดียวมากกว่า I learn a lot along the way นะคะแล้วฉันก็ได้เรียนรู้อะไรต่างๆมากมายในความสัมพันธ์นี้ ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูความลับกันว่า เขามีความลับอะไรที่ซ่อนอยู่ในใจบ้าง คนนั้นของกรกฎนะคะ I hide behind material thing. เขาได้ซ่อนความจริงบางอย่างไว้นะคะมีบางอย่างที่มันซ่อนอยู่นะคะเขาอาจจะไม่บอกหรือไม่เปิดเผยให้คุณได้รู้นั่นเอง I want to feel that way again แล้วเขาก็อยากมีความรู้สึก ที่เคยมีความรู้สึกดีๆกับคุณนะอย่างนั้นอีกครั้งหนึ่งนะ I'm grateful for the spiritual lesson.
ตอนนี้เขาอาจจะไปเรียนรู้นะคะ ในเรื่องของบทเรียนบางอย่าง การพัฒนาตัวเอง การพัฒนาจิตวิญญาณอะไรต่างๆ นั่นเอง สิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้ก็คือ I want you เขายังต้องการคุณ และ you came closer than anyone คุณเป็นคนที่ใกล้เขามากกว่าคนอื่นๆ นั่นเอง เอาละเดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่า เส้นทางแห่งความรักของกรกฎในช่วงนี้นะคะ มีเส้นทางอย่างไรหรือต้องผ่านอะไรมาบ้าง Memory Recall ความทรงจำเก่าๆ ได้หวนกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งแล้ว Give a chance กำลังคิดถึงเรื่องเรื่องของการที่จะให้โอกาสขอโอกาสในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่ง Self Sabotage เพราะอาจจะมีความรู้สึกว่ามัน มันรู้สึกเจ็บปวดนะ เหมือนกับเป็นการ ทำร้ายจิตใจตัวเองอะไรแบบนั้นนะคะ มีบางคนในที่นี้อาจจะแบบ เลือกที่จะ ทำอะไรบางอย่างนะคะ แล้วเป็นการ ทำร้ายจิตใจตัวเองเพื่อเอ่อรู้สึกเจ็บปวดอะไรแบบนั้นได้ Mirror of me ความสัมพันธ์เนี้ยทั้งสองคนนะเป็นเหมือนกระจกสะท้อนซึ่งกันและกัน ในลักษณะที่ว่า ความรู้สึกนึกคิดนะคะได้สะท้อนกันไปมา เรารู้สึกอีกอย่าง เรารู้สึกอย่างนี้นะคะ อีกฝ่ายหนึ่งก็อาจจะรู้สึกเช่นเดียวกันนะคะ หรือมีพฤติกรรมที่สะท้อนกัน อยู่ Love Message คุณอาจจะได้รับนะคะ ข้อความจากใครบางคนนะคะ หรือว่า มีการส่งข้อความรักส่งถึงกันด้วย เอาละเดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่า ลักษณะความรักความสัมพันธ์นี้มีลักษณะเป็นอย่างไร Clear your mind อาจจะเวลาที่ต้องเคลียร์นะคะ จิตใจสมองของตัวเองให้โล่ง เพื่อที่จะปลอดโปร่งคิดอะไรบางอย่าง ที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆ นั่นเอง Haunted by your ex มีคนเก่าๆนะคะ ตามมา หลอกหลอนคุณในจิตใจนะคะ คุณอาจจะคิดวกวนทบทวนอยู่กับเรื่องของเขา Goddess of Earth ค่ะ ต้องมีความหนักแน่นในความสัมพันธ์นี้ Breaking the chain นะคะ คือมันมีในเรื่องของ การที่จะต้องพังทลาย โซ่ตรวนบางอย่างนะคะ ทลายกำแพงหรืออะไรสิ่งกีดขวางกีดกั้นในเรื่องของ เหมือนเป็นปัญหาอุปสรรคในเรื่องของความรักนั่นเองที่ต้องพังทลายมันไปถึงจะมีการสมหวังได้ confusion การ ความรู้สึกสับสนนะคะ ในตอนนี้อาจจะมีเรื่องของความสับสน มึนงงในใจว่าจะไปทางทิศทางไหนดี เลือกยังไงดีอะไรแบบนั้นนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดู คำแนะนำจาก Angel มี chemistry สองคนนี้มีเคมีที่ตรงกันนะคะ เข้ากันได้มากๆเลย ทำให้สองคนนี้เลยมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกัน express your love อาจจะมีคนไม่เปิดเผยความรู้สึกก็ได้นะ ไพ่ก็เลยบอกว่าให้แสดงความรู้สึกถึงความรักออกมา Stay optimistic about your love life แล้วก็ต้องมองในความรักในแง่ที่ดี มองคู่ของเราในแง่ที่ดีด้วยนะคะ Flirt อาจจะต้องมา อยู่ในลักษณะของการ flirt กันนะคะ จีบกันอีกครั้งหนึ่ง wedding การที่จะพัฒนาไปสู่ การแต่งงานนะคะในความสัมพันธ์นี้ จริงๆแล้วก็เป็นไปได้นะ ถ้า แสดงความรู้สึกนะคะมีการ flirt กันก็สัมพันธ์ไปสู่ในเรื่องของพัฒนาไปสู่เรื่องของการแต่งงานได้ นะคะ แต่ก็ต้อง อย่าให้ ใครสักคนหนึ่งนะคะที่ติดปัญหาในเรื่องอะไรล่ะ การแต่งงานหรือมีครอบครัวอะไรแบบเนี้ยที่จะเข้ามาวุ่นวายนั่นเอง ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูข้อคิดที่จะให้กับกรกฎในช่วงนี้จะเป็นอย่างไร ข้อคิดสำหรับกรกฎ คือ stop worrying about that ถ้าคุณเครียดวิตกกังวลเนี่ยไพ่บอกว่าจง หยุดกังวลเรื่องนั้นได้แล้วนะคะ feel deal with your fears ก็คือจงนะคะจัดการกับความกลัวในใจของตัวเอง มีความกลัววิตกกังวลในใจต่างๆนะคะ Learn to say no บางครั้งนะ เราก็ต้องปฏิเสธสิ่งที่จะมาทำร้ายหัวใจของเราเช่นกัน Trust your gut ตอนนี้เนี่ยคุณอาจจะต้องเชื่อในเซนส์สัญชาตญาณของตัวเอง นะคะ เอาละนี่ก็คือเรื่องราวของกรกฎ คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวในลักษณะแบบนี้ที่เป็นเรื่องราวนะคะของตัวคุณเองรวมถึงคำแนะนำเฉพาะสำหรับคุณได้เช่นกัน และคุณสามารถเลือกเลือกเรียนนะคะคอร์สออนไลน์สอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลเพื่อที่จะเป็นยูทูบเบอร์หรือว่ารับดูดวงส่วนตัว นะคะและคอร์สใหม่ คอร์สกฎแรงดึงดูดนะคะเคล็ดลับที่จะดึงดูดรักแท้หรือดึงดูดใครคนนั้นที่คุณต้องการเข้ามาอยู่ในชีวิตคุณนั่นเอง สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนนะคะโชคดีและขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์การสนับสนุนของช่องนะคะ และไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ